ปลาไหลเผือกครับตอนแรกฟังเอ๊ะปลาไหลเผือกคืออะไรเราสองคนก็เพิ่งทราบวันนี้ว่ามันเป็นสมุนไพรพื้นบ้านที่อยู่ที่ภาคใต้แล้วมีการวิจัยว่าเจ้าปลาไหลเผือกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้สรรพคุณดีมากๆทำให้ปึงปังดึงดัง
ค่ะ <laughs> คุณตาชอบเลยข่าวนี้ <laughs> คือมีสรรพคุณเทียบชั้นเท่ากับไวอากร้าเลยนะคะ แล้วทำได้หลายอย่างค่ะทำเป็นกาแฟก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นแคปซูลยาออกมาให้เราผู้ชายได้ทานกันเนี่ยค่ะ
ครับ
เมื่อวานนี้เรื่องนี้เนี่ยได้รับการเปิดเผยในการประชุมทางวิชาการมนุษยวิทยาครั้งที่ 12 อยู่ดีกินดีมีสุข มิติทางสังคมและวัฒนธรรมของสุขภาพนี่เมื่อวานนี้มีนักวิชาการจำนวนมากนะคะ ไปร่วมในงานประชุมวิชาการแล้วหนึ่งในงานวิจัยก็คืองานนี้แหละค่ะปลาไหลเผือกจากสมุนไพรป่าสู่ยาปลุกเซ็กส์เรื่องนี้เนี่ยนำเสนอโดยนักศึกษาปริญญาโทของคณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คุณชัชพลอัจนากิตินะคะปลาไหลเผือกเนี่ยจริงๆเป็นสมุนไพรท้องถิ่นอยู่ที่ภาคใต้ของประเทศไทยค่ะมีชื่ออย่างเป็นทางการก็คือตงกัดอาลี
ตรงกัดอาลีจริงๆแล้วชาวบ้านท้องถิ่นเนี่ยนิยมนำไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสมรรถภาพทางเพศแล้วก่อนหน้านี้หมอพื้นบ้านเนี่ยเขาก็นำมาใช้รักษาโรคต่างๆนะเช่นใช้รากมาต้มถ่ายพิษพิษไข้บ้างรักษามาลาเรียความดันเลือดสูงอัมพาตบ้างและปรากฏว่ามันมีสารมีฤทธิ์กระตุ้นความรู้สึกทางเพศทำให้หลอดเลือดหรือว่าเลือดลมเนี่ยมันถ่ายเทได้ดี
ค่ะ คือถ้าในเชิงวิชาการเนี่ยค่ะในปลาไหลเผือกสมุนไพรป่านี้เนี่ยมีสารที่มีชื่อว่ายูรีโคมาโนซึ่งจะมาช่วยเพิ่มฮอร์โมนเพศชายค่ะแล้วจะช่วยให้เลือดลมในหมุนเวียนดีนะคะปัจจุบันก็เลยอย่างที่บอกบางทีก็เอามาทำเป็นแคปซูลบางทีก็เอามาทำเป็นกาแฟเอาไว้สำหรับชงดื่มได้รับความนิยมมากในพื้นที่จังหวัดทางใต้เนี่ยค่ะเพราะว่าเทียบเท่าชั้นกับไวอากร้าเลยนะคะเห็นว่าช่วยให้อะไรคุณตะ
ครับ ฮะคุณชัชชน <laughs> คนที่ทำวิจัยเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่ากลุ่มตัวอย่างบางส่วนระบุเลยว่าช่วยเสริมให้ตรงนั้นของผู้ชายเนี่ยปึงปังได้ภายใน15 นาทีบางคนเนี่ยระบุเลยว่าทำให้เลือดลมเดินดีขึ้นสมรรถภาพทางเพศก็ดีขึ้นส่วนกลุ่มตัวอย่างที่เป็นพรานป่าหมอพื้นบ้านชาวบ้านก็ระบุว่าปัจจุบันสมุนไพรป่าที่ชื่อว่าปลาไหลเผือกตอนนี้เริ่มลดลงอย่างรวดเร็วแล้ว
อันนี้แหละเป็นปัญหาค่ะแล้วเดี๋ยวพอเป็นข่าวเป็นคราวนี้ก็จะต้องยิ่ง
หายากกว่าเดิม
หายากกว่าเดิมนะคะคือตอนนี้เนี่ยหายากขึ้นพรานป่าหมอพื้นบ้านชาวบ้านเขาก็เลยต้องแก้ปัญหาด้วยการเอามาเพาะในหมู่บ้านแทนค่ะกลัวว่ามันจะสูญพันธุ์หมดไปจากท้องถิ่นนะคะ
ครับ
นี่
ลักษณะมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเขาเลยเรียกกันว่าปลาไหลเผือก
น่าจะใช่มันเหมือนปลาไหลใช่ค่ะใช่นี่เอามาบอกคุณผู้ชมนะคะเป็นสมุนไพรจริงๆมีมานานละในพื้นที่ภาคใต้แต่ว่าเราเพิ่งจะทราบสรรพคุณ
มันเป็นปล้องๆ ก็ลองดูไม่เสียหายไม่ต้องไปเสียเงินซื้ออะไรนะไวอากร้าแพงๆ